ครุฑ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าสุบรรณ หมายถึงขนวิเศษ แต่เดิมครุฑมีนามว่าเวนไต เกิดจากนางวินตา ครุฑแต่กำเนิดนั้นเกิดมามีกำลังมหาศาล มีรัศมีสีทองสว่างไสวกว่าพระอาทิตย์นับร้อยเท่า มีศีรษะและจงอยปากและปีกที่เหมือนกับนกอินทรี แต่แขนและขาจะเหมือนกับมนุษย์ เมื่อครั้นพญาวินไตเติบใหญ่ ทราบว่ามารดาของตนนั้นตกเป็นทาสของนางกัทรุ เพราะแพ้อุบายเมื่อครั้งที่แข่งกันทายสีม้าเทียมรถของพระอาทิตย์ในอดีต โดยนางกัทรุได้ใช้อุบายให้นาคผู้เป็นลูกไปพ่นพิษใส่ม้า เพื่อให้สีขาวของม้ากลายเป็นสีดำ พญาเวนไตได้ขอไถ่ตัวมารดาของตน แต่เหล่านาคมีข้อแม้ว่าต้องไปเอาน้ำอมฤตที่พระอินทร์เก็บรักษาไว้บนสวรรค์มาให้กับพวกตน ด้วยความที่พญาเวนไตอยากช่วยมารดา จึงได้ตกลงเดินทางไปเอาน้ำอมฤต ระหว่างที่เดินทางก็รู้สึกหิว จึงได้จับคนป่าเถื่อนกินเป็นอาหาร รวมทั้งได้คาบเต่าและช้างตัวใหญ่มหึมา บินขึ้นไปหมายจะเอาไปกินบนกิ่งไทรที่มีความยาว100 โยชน์ แต่กิ่งไทรรับน้ำหนักไม่ไหว ก่อนที่กิ่งไทรจะหักลงมา พญาเวนไตเหลือบไปเห็นพวกฤาษีแคะขนาดเท่านิ้วมือกำลังจะร่วงไปพร้อมกิ่งไทร จึงเอาเท้าจับกิ่งไทร บินพาไปวางไว้ที่เขาเหมกูฏ บรรดาฤาษีเห็นว่าพญานกตนนี้มีจิตใจงดงามยิ่งนัก จึงให้ชื่อว่าครุฑ ซึ่งแปลว่าผู้รับภาระอันหนัก และยังให้พรว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดจะได้สำเร็จตามประสงค์ และมีพละกำลังมหาศาล ไม่มีผู้ใดต้านทานได้ เมื่อพระยาครุฑบินมาถึงเทวโลก ซึ่งเป็นที่ประทับของพระนารายณ์ พระยาครุฑได้นำน้ำอมฤตออกมา เมื่อพระนารายณ์เสด็จกลับมาพบ ก็ได้เกิดการต่อสู้กัน แต่ต่างฝ่ายต่างไม่สามารถเอาชนะกันได้ เมื่อพระนารายณ์ทราบว่าพระยาครุฑต้องการนำน้ำอมฤตไปไถ่ตัวมารดาที่ตกเป็นทาส ไม่ได้ต้องการนำไปดื่มเอง จึงยอมมอบให้ พร้อมกับประทานพรให้เป็นอมตะ แม้จะไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตก็ตาม และอนุญาตให้จับนาคกินเป็นอาหารได้ พระยาครุฑได้ให้สัจจะแก่พระนารายณ์ว่า ขอเป็นพาหนะในเวลาเสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ ด้วยเหตุนี้พระยาครุฑจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าสุบรรณ ซึ่งเป็นที่มาของ นารายณ์ทรงสุบรรณนั่นเอง